กราบเรียนเชิญท่านพ่อครูของเรานะครับได้พูดถึงว่าการสร้างความประทับใจในพิธีการของเราพิธีกรรมต่างๆนี่จะต้องทำอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ที่แนะนำอยู่เมื่อสักครู่นี้ ขออนุญาตแนะนำต่อท่านทั้งหลายทั้งที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือว่าที่จะเป็นพราหมณ์ในอนาคต ท่านผู้นี้คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้วก็เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะท่านแสวงหาอยู่ด้วยนั่นคือท่านสาธารณสุขอำเภอตราการพืชผล หมอบ้านดงณลงแผงสอนกรุณาสาธุรับครับ
สวัสดีครับสาธ
ท่านทำบทุบาทหลายหน้าที่วันนี้ก็มาทำเป็น conductor คือคนกำกับจากนี้ก็จะไปมอบวุฒิบัตรและท่านก็จะนำเสนอ ในส่วนที่ท่านเห็น ในฐานะที่เป็นคนทำสื่อนะครับ ในฐานะที่เป็นหมอ หมอบันดงเนี่ย จะถามท่านเลยนะครับรออาจารย์น้อยอาจารย์น้อยมาให้เวลาคนละสามนาทีเท่านั้นนะสามนาทีเท่านั้นน้อยมาก ให้ บัณฑิตพราหมณ์ณรงค์แผงสอนเนี่ยลองเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเกร็ดความรู้และที่ถือว่าเป็น ไม้ตายไม้เด็ด ที่ทำให้การเป็นพิธีกรในงานทั้งหลาย เป็นศาสนพิธีกรเป็นอะไรก่อนๆเนี่ยยกเว้นฆาตกร มีอะไรที่มันเด็ดๆที่ทำแล้วผู้คนบอกว่าอุ้ยคักหลายถึงใจหลายอ้าวเชิญ
ครับขอบคุณครับก่อนที่จะจะพูดต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านพ่อพระหมอน้อยครับบนเวทีครับเชิญครับ
หมอตลก
ครับ พ่อพระหมอน้อยบอกว่านั่งชิดกันให้ให้ผู้อาวุโสมาอยู่ใกล้กันมาท่านเอ่อพ่อพระหมอน้อยอายุหน่อยท่านนะ ต่อคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับการ ทำบทบาทหน้าที่พิธีกรรมต่างๆที่จะให้เกิดความประทับใจ ที่ผมมีประสบการณ์มาก็คือว่าเป็นการประยุกต์ความรู้ความสามารถ ที่มีให้เข้ากับงานเพราะว่างานในแต่ละงานที่เราไปเจ้าภาพแต่ละงานไม่เหมือนกัน เราคงจะใช้ตำราเดียว พิชิตงานทุกงานก็คงไม่ได้แต่ถือว่าเป็นหลักส่วนลีลาท่าร่ายรำท่า เด็ดพิชิตนั้นขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับก็ขอให้ สิ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือว่า ไปในงานตรงเวลาเพราะว่าถ้าตรงเวลาแล้วเกิดความประทับใจต่อเจ้าภาพ ไปตรงเวลาเสร็จไปดูสิ่งต่างๆที่เจ้าภาพเตรียมไว้ว่าขาดสิ่งของใดหรือไม่ ดูความเรียบร้อยแล้วค่อยเริ่มพิธีการ พอเริ่มพิธีการเสร็จก็ตามที่ครูบาอาจารย์ได้ได้สอนมาหมัดเด็ดไม่มีอะไรครับนอกจากทำให้ดีที่สุดก่อนออกจากบ้านไหว้ครูบาอาจารย์ผมออกจากบ้านผมไหว้ครูบาอาจารย์กราบหิ้งพระ คิดฮอดครูบาอาจารย์เฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่ก็นึกถึงคุณครูบาอาจารย์บอกท่านตั้งแต่ผมที่ออกไปจากบ้าน มีความปลอดภัยตั้งแต่การเดินทางมีความพร้อมไปจากบ้านยกอ่อย่อคู่ไปแต่เฮือน ไปที่หน้างานไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดก่อนออกงานผมจะนอนหลับให้อิ่มแม้ว่าจะมีงานมากมาย เผลอๆบางวันอาจจะไม่จัดรายการด้วยซ้ำไปเพื่อดูทบทวนในสิ่งที่เราจะจะเตรียมงานในวันต่อไปเพราะว่างานในแต่ละงานมีทั้งคนที่หวังดีกับเราหวังดีก็คือว่าอยากจะดูเราว่าเราจะสักขนาดไหนแต่ยิ่งจะซื้อเสียงหมอบานดงหมอบานดงซ้ำใดนอ ลูกศิษย์เชตวันบอก ซ้ำใดนอก็จะมีคนมาดูเราเพราะฉะนั้นแล้วมีหมัดเด็ดอะไรก็ใส่ไปหมัดเด็ดแต่ละงานก็ไม่เหมือนกันครับ ลีลาสำเนียงในการในการสวด เหมือนอย่างที่พ่อครู นุกูลได้บอกไว้ครับไปงานวันหนึ่งก็จะมีคนตามไปฟังท่าน ท่านก็จะ สวดสำนองทำนองเนี้ยไปอีกงานหนึ่งในวันเดียวกันไปอีกงานหนึ่งท่านก็สวดอีกทำนองหนึ่ง ไม่ให้บุคคลที่จับผิดนั้นจับได้ว่าเราพูดอะไรบ้าง หรือ มาบทเก่าอีกแล้วเรามีหลายบทที่ต้องพลิกแพลงผมไปดูพ่อพราหมณ์พรหมาหลายครั้งพ่อพราหมณ์พรหมาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เที่ยวนี้ท่านได้คำนี้มาเที่ยวหน้าก็จะมีข้อความงอกออกมาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นคือเทคนิคที่พ่อพราหมณ์แต่ละท่านต้องเรียนรู้ไม่ได้ยึดตำราเดียวมีคำที่สามารถพลิกแพลงคำพูดที่เป็นสิริมงคลสามารถนำมาใช้ได้กับทุกๆงานที่ไปนะครับขออนุญาตแลกเปลี่ยนสั้นๆครับพ่อครูครับ
ขอขอบคุณมาก นั่นคือประสบการณ์ ตรงและจากปากของคนทำจริงไม่ได้ลอกเรียนตำราอะไรเราเป็นพระวัดป่าท่านเข้าใจไหมพระวัดป่ากับวัดบ้านต่างกันตรงไหน วัดป่าเวลาเทศจะเทศออกจากใจ พระวัดบ้านจะต้องเอาปริญญาเป็นหลักจดจำมาเป็นอนุโพธิปัญญาเป็นปัญญาตรัสรู้ว่าตามเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่นี่พูดจากประสบการณ์จริงสรุปความสั้นๆได้แค่ว่า คุณจะต้องตระเตรียม รู้รอบรอบรู้ นะครับประสบการณ์ทั้งหลายที่ได้มาสั่งสมไว้รวบรวมไว้แล้วก็มาปรับใช้ปรับแก้มันเป็นคำเดียวกันกับที่ครูพูดว่าคนที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในสังคมปัจจุบันนี้ได้ ขอขอบคุณหมอบันดงอ้าวต่อไป หมอลำพมาหมอลำพมาเนี่ยอย่าพึ่ง ไหนหมอคำตันไปไหนหมอแคนคำตันไปไหน คำตันเอามาเอาแคนมาแคนมันมีไว้แกงกินนั่นน่ะ เอามาเอาเก้าอี้มาด้วยเก้าอี้มาด้วยเออมา มามา มาเร็วมาแล้วเก้าอี้มาให้ท่านหน่อยเก้าอี้เราหมดเท่านี้เองบอกบริจาคสร้างเก้าอี้กันมาตั้งเยอะตั้งแยะเอามา มามุมมุมกับหมอน้อยนะตรงนั้นเออมา เชิญเชิญมา อันนี้ก็เป็นบัณฑิตพราหมณ์ได้รับทุนเรียนเมื่อ สี่ห้า ปีมาแล้ว นะครับชื่อเดิมเมื่อสังกัดเพชรพินทองชื่อคำตัน นะครับแต่ หลังจาก เพชรพินทองเขามรณังสังขารไปก็เปลี่ยนชื่อเป็นจิตติศักดิ์เออเป็นหมอพราหมณ์หมอแคนจิตติศักดิ์อ้าวล่องยาวจักหนึ่งนาทีอะไรก็ได้ที่คุณอยากอยากจะสร้างความประทับใจเชิญครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนน่ะขึ้นหอดความเก่า หอมดอกขัดเข้าปานว่าสิตายบ่เป็นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เป็นศิลปะเล็กๆน้อยๆหมอบ้านดงนิยมใช้ หาคำพูดคำจาอะไรที่มันแหลมคมทิ่มแทงใจ หมอแคนคำตันนี่ไปก็นายอำเภอเพราะผมสวดไม่เก่งแต่ผมอาศัยดนตรีนี้ ว่า ว่ามาเด้อ มา เด้อ ขวัญเจ้าเอ๋ย ให้มาน้ำทางคนทองน้อมาน้ำปองคนเที่ยวมาคนเดียวเจ้ายายาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทที่จะต้องเรียกร้องความสนใจจากผู้ฟัง ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขวัญจะไปเที่ยวเล่นเฮือนซ่านบ้านของเพื่อนทางไกลและทางไกลก็ให้มาสามมือนี้ ว่า นี้ หรือว่าขวัญเจ้านี่ไปเที่ยวเล่น อยู่กับผีปูผู้กระดึงพุ่นบ่อคำเออ ก็ให้กลับตามาสามมือนี้ วันนี้หรือว่าขวัญเจ้านี่ไปเที่ยวเล่นกลางทางกินน้ำหมอกหรือว่าขวัญเจ้านี่ไปอยู่น้ำเมวอกไห้ ชะนีหองมันหันโดงโอ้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  โอ้ นี่ก็ปานว่าสอบกันมากเพราะไปหากินน้ำกันมาโดนเออแล้วมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าเอาหมอแคนไปด้วยเขาจะถามว่าพ่อมากับใครมากับหมอแคน ก็จะต้องคิดว่าหมอแคนนี้จะต้องจ่ายตังค์ไหมบอกว่าคุณไม่ต้องจ่ายตังค์แต่คุณจะต้องยกอ้อยอครูให้เขาเขาเรียนมีครูเหมือนกันเมื่อกี้อาจารย์น้อยพูดแล้วตามแต่ไปเรียนกับใครมาสำนักนี้ยี่สิบสองบาทหมอบันโดนะครับก็ต้องใส่ขันห้ามา หมอแคนก็ มีอ้อยอครูนะครับมัดข้อต่อแขนให้เขาไปนะครับอ้าว ผมกำลังจะพูดถึงเฉลิมพรเพชรสยามที่ใช้ชีวิตโลดเล่นโด่งดังอยู่ในวงการของเสียงพิณเสียงแคนและกลับกลายมาเป็นหมอพราหมณ์เพราะพ่อตามา
ครับ ขอคารวะพ่อครูท่านนายอำเภอเชชวันบุญงอก ท่านพระพราหมณ์ณรงค์แผงสอนพ่อพราหมณ์น้อย สมาชิกพราหมณ์ทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะครับทุกท่านที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ผู้ขาซื้อพมมาที่มาท่าเดอซีอีหลีซื้ออีเหลนคือเฉลิมพรเพชรสยาม พี่น้องก็เห็นใน YouTube ใน วิดีโอวิดีทัศน์ต่างๆกับเพชรพินทอง ยี่สิบเจ็ดปีแต่ผมอยู่หัน ออกจากหันว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน หนึ่งปีปีสองมาได้เป็นกำนันหอดอายุหกสิบปีปีห้าเจ็ดผมออกจากกำนัน ตอนนี้มาเป็นหมอพราหมณ์ แต่ผมเป็นมาพระมีเมียผมนี่ได้เมียได้ผัวหลายคนเนาะ ที่แรกได้ผัวหมอลำต่อมาได้ผัวหมอพราหมณ์ ได้ผัวกำนันกับวันนั้นผัวผู้ใหญ่บ้านกับวันนั้น เราเลยโชคดีกว่าหมู่ ครับ ตามที่คุณพ่อเพิ่นถามว่าเป็นหยังก็ได้เป็นหมอพราหมณ์ ประทับใจแนวใด มันเป็นด้วยความบังเอิญเด้อพ่อเด้อ คือผมพาพ่อใหญ่พ่อเฒ่าผมมาเรียนอยู่นี่ล่ะแต่ปีสี่เจ็ดเดือนสิงหาคม ปีนั้นเพิ่นเปิดรุ่นสองปีสี่เจ็ด พาพ่อใหญ่มาซื่อๆดอกกับมานอนฟังเพิ่นเว้านั่นเว้านี่ ผู้เฒ่านี่สักเคเทวดาบ่ค่อยถือ เหตุภาษาวิบัติ กลับเมื่อบ้าน เพิ่นไปสู่หม่องหนึ่งมาหนังสือว่าไปเพิ่นเพิ่นประมาทประมาทคู่คือบ่ถือหนังสือ เลยจำบ่ได้หลงความมันลบไปลบมาหัน เป็นชั่วโมงก็บ่แล้วสู่ขวัญหม่องเดียวนั่น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ให้ผมต้องต้องเฮ็ดงานเนาะ ผมไปสู่ลำเบิ่งน่าจะงาน เขาเจ้าก็ประทับใจว่าผมไปสู่ต่อก็เลยได้เป็นหมอพราหมณ์มาแต่มือนั้นมานะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำครูบาอาจารย์ มาพ่อ หลายๆรุ่นที่มาลางคนเพิ่นก็ได้ของเก่ามานำแน่ ของใหม่แน่ผสมผสานกันเข้า คือยังมาหาอาจารย์หมอหน่อยแม้เราเสียอายุหน่อยแต่เราก็เป็นครูนะครับ อายุหน่อยกลัวหลายปีเติบเครื่องต่อเครื่องหมดแล้วก็ผม แต่หันถือว่าเราเป็นครู กับประทับใจหลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่นว่าครูภาครักจำเรียนรู้ ผู้ละนิดผู้ละน้อย มือหนึ่งเป็นจังหนึ่งมือหนึ่งเป็นจังหนึ่ง ซ้ำหมอลำครับ หมอลำคือกัน ลำมือนี่เสียงดีดีมือมันมาบนตาสิแตก มันเป็นจังสั่นคือการสู่ขวัญคือกันกับจังที่ หมอนรงค์แผงสอนเพิ่นว่า ไปสู่ขวัญเฮ็ดจังไดเขาเจ้าจังสิรู้จักเฮา เฮ็ดจังไดจึงสิประทับใจ ก็ต้องไปเบิ่งว่าเฮาสิสู่ขวัญวิธีใดคู่ค่าอิหยังเฮามีหยังแหน่ เครื่องในภาคขวัญมีหยังแหน่ข้าต้องเรียนรู้ให้เบิดนะครับ ไปเบิ่งความเรียบร้อย เพื่อสิรู้จักว่าการทำหน้าที่มื้อนี้มันสมบูรณ์แบบบ่ ไปลางเทื่อนี่ผมหลงทีบย้อนว่าใส่คู่เกิน ละหม่องใส่บ่พอ มีเรียนจากนี้ไปหลายคนที่ไปเอาคู่เกินนะครับ คู่เพิ่นยี่สิบสองบาทเพิ่นเอายี่สิบสี่ก็มีห้าสิบสี่ก็มี ผมไปทั้งบ้านผมทั้งอำเภอตำบลนาสมัย ก็จะใส่ผมยี่สิบห้าบาท หัวผมหลงถีบเลย ผมผมสะดุดไปหลายข่วมก็ กลับไปกลับมาอยู่มามาเปิดเบิ่งค่ายเอามันเกินตัวนี้ เลยได้เอาออกเลยบอกเขาเจ้าว่าจะเฮ็ดจักเทื่อคันว่าแต่ถามผมซะก่อนผมก็บ่ได้เบิ่งนะว่ามันจำได้ เพราะว่าผู้อยู่หันก็เป็นเลี้ยนไปจากนี้คือกัน เขาพอเอาเกินนะครับ เอ๊ะจะเกินคู่เด้อเด้อ เพิ่นเกินคู่มันสิเป็นบ้า ม่วนค่าน้ำมันค่าหยังเพิ่นเอาให้เองเพิ่นดอก ก็ได้อยู่เมื่อวานนี่ก็ได้สี่ห้าพันก็ไปเพิ่นเอาให้เองเนาะ เอ่อก็คู่ยี่สิบสองบาท บางเทื่อเขาจะผมมีผมก็เอาใส่เอง ค่าคู่นั่นนะ ได้ค่าน้ำมันเพิ่นก็ให้อยู่ เพิ่นใส่ซองให้ นี่ก็ประทับใจคือ หนึ่ง การใช้เสียง อักขระพยัญชนะมันถูกต้อง ก็อีกหนึ่งคือ ความ ว่าให้คุกคักในการสู่ขวัญนะครับ เขาสิสู่ขวัญเรื่องนี้ก็ต้องจำให้มันได้ หรือถ้าบ่ได้ต้องเบิ่งหนังสือ หนังสือนี่อย่าปาตัวเจ้าของ เขาสิสู่ขวัญมื้อนี้สู่เรื่องหยัง สู่คนทั่วไปซึ่งงานแต่งงานงาน บวช นาคอย่างนี้ต่างๆเขาต้องเบิ่งเอาตำราเปิดไว้เสียบไว้ซะก่อนเพราะเขาจำบ่ได้คักเขาก็เปิดเบิ่งมันหลงหม่องไหนนะครับ คันจำได้มันจำแล้วแต่ว่าอย่าปาหนังสือเด้อครับหนังสือคือเป็นครูที่ดีที่สุด ซ้ำเจ้าคุณใหญ่เพิ่นเทศน์เพิ่นก็ต้องจับหนังสือไว้ เพิ่นก็บรรยายให้ฟังนะครับอันนี้คือคือ เฮ็ดให้พี่น้องได้รู้จักเฮาสิเล่นเสียงหม่องใดหม่องใดมันก็ได้ง่ายคันคันเฮาเฮาท่องให้มัน จำได้มันฉ่ำในตัวจักในหัวเฮาแล้วนะครับ
เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่สนใจยาวกว่านี้มีเวลากินข้าวโซเลกัน
ครับ
เวลากระชับมากได้รับวิทยุโทรศัพท์ว่าท่านจะมาแล้วเวลานี้ตั้งเนื้อตั้งตัวมาได้หมอพราหมณ์ก็เยอะแยะมากมายและหมอน้อยมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นตรงเทคนิคอะไรเชิญครับสั้นๆเชิญ
ครับผมหาอยากหากินอยู่
ครับขอโอกาสครับฟังกันอีกสักรอบ ก็ จักสิวาจะได ผม สามภาษาเขมรเลียว ซีม เขมรลาวไทยพ่อ ที่บ้าน และก็มีสวย ครับ มันแปลกที่ว่า หมอเดียวสามภาษา มันหาบ่ค่อยมี เหมือนพ่อเนี่ย ระดับครูบาอาจารย์ แต่พ่อร้องภาษาเดียว ผมเนี่ยสามภาษา ไหลได้ทุกทุกทุกที่ไปได้ทั่วประเทศ และผมรับงานหลายอย่าง เหมือน บางหมอบางท่าน รับแค่สู่ขวัญแต่งงานขึ้นบ้าน งานบวชนะพ่อเนาะ แต่อย่างผมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นบ้านแต่งงานงานบวชงานเกษียณนักศึกษา ฉลองนั่นฉลองนี่ตั้งศาลถอนงานไหว้ครูบูชาครูงานไหว้เทพบูชาเทพ บวงสรวงพญานาค แล้วจะมีแบบวงกันตรึมมีแบบวงปี่พาทย์มีแบบวงพินแคนมีเจ้าภาพมีงบน้อยงบมากขนาดไหนจ้างมา มันก็เลย มีงานได้ได้หลายแบบได้หลายอย่าง
เอา
แล้วทำ
สรุปว่า สามารถมีความสามารถเฉพาะด้านเอาอย่าง
ใช่ครับมีความสามารถเฉพาะด้านซึ่งหาหลายๆคนที่จะมาทำแบบผมไม่ใช่ว่าอวดเนาะเพราะว่ามันมันหายากเนาะพ่อเนาะ
นะ เข้าใจเข้าใจ
มันหายากมันหาคนที่จะมาทำแบบเนี้ยเหมือนอาจารย์สุรชัยมาเมื่อวานพ่ออาจารย์สุรชัยท่านก็ยอมรับว่าท่านเสียงดีเก่งแต่ท่านก็อีสานล้วน ถ้าไปบ้านอีสานไปบ้านเขมรท่านก็ต้องว่าอีสานไปบ้านไทยก็ว่าอีสาน อย่างผมไปบ้านเขมรว่าเขมรไปบ้านไทยว่าไทยไปบ้านอีสานว่าอีสานไปบ้านสวยว่าสวย ว่าจะได้เงินว่าเบิด
เอาสรุปความว่า
ครับ
สามารถปรับตัวปรับตน น็อต ตัวละล้านตัวละแสนเคยเล่าให้ฟังเขียนในหนังสือเดี๋ยวจะแจกหนังสือ คนคือกันน็อตตัวละแสนหมอพราหมณ์เหมือนกันแต่ว่าราคาต่างกัน ทันโตเศโธมนุษเสสุผมขอจบประเด็นการอภิปรายถกแถลงด้วยคำพูดว่า มนุษย์จะเหนือมนุษย์ตรงที่ได้พัฒนา มนุษย์เหนือมนุษย์เพราะสามารถที่จะดึงเอาความสามารถที่ฝังอยู่ในตัวออกมาใช้ หมอนรงค์เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่มีหน้าที่ฉีดยาไม่ได้ที่เป็นผู้บริหารเรื่อง Public Health สาธารณสุขอะไรหากแต่มีอะไรหลายอย่างเขาเป็นนักพูดนักแสดง
ครับ
ทำอย่างไรถึงจะดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ อนุโมทนาสาธุให้แก่หมอน้อย สาธุ
ครับ และและและลืมพูดไปอย่างหนึ่งครับพ่อ คือ ผมเนี่ยผมเป็นมาก่อนที่จะมาที่นี่ ซึ่งพ่อก็เคยรู้จัก แกติดตามใน YouTube ติดตามในเฟซติดตามใน YouTube ท่านเห็นผมผมทำหน้าที่ตรงนี้มาก่อนที่จะมาที่นี่แต่ว่าผมผมมาเปิดเจอเขาแนะนำว่า พ่อนายอำเภอเนี่ยเขาเปิดสำนักที่นี่ผมก็เลยอยากจะมาศึกษาดูว่าที่นี่มันมีความแตกต่างอะไรทำไมคนมาเยอะ ซึ่งคนสุรินทร์มาเยอะนะพ่อเนาะ คนสุรินทร์มาเยอะมาก ผมก็เลยถามว่าเขามาที่นี่เขาได้อะไรกันบ้างพอมาถึงพ่อแกบอกอ้าวหมอน้อยเนี่ยก็เลยมาสวัสดีพ่อก็เลยได้รู้จักก็เลยได้มาถึงปัจจุบันนี้มาที่นี่ก็มีความแตกต่างแต่ละสำนักไม่เหมือนกันมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นท่านมาที่นี่มาแล้ว พยายามเก็บเกี่ยวเอาความรู้เอาความสามารถกลับไปใช้ ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีครูหลายๆครูผ่านมาทุกๆคนแต่มาที่นี่ก็ เอาที่นี่เป็นครูเอาครูของท่านเป็นครู คนเรามีครูได้เป็นร้อยร้อยครูไม่ต้องไปคิดมากนะครับผมแล้วก็เอาทุกๆครูมารวมกันผสมผสาน แล้วก็มาประยุกต์มาใช้ให้มันเป็นของเอกลักษณ์ของตนเองให้ได้เหมือนที่ผมทำนะครับผมฝากไว้ขอบคุณครับผม
สาธุอนุโมทนาครับอนุโมทนา ไม่อยากจะจบเลยแต่จำเป็นเวลาไล่มาแล้วขอความกรุณาจากสถานที่บัณฑิตพราหมณ์ทั้งหลายทั้ง